ด่วนแจ้งประชาชนทั่วประเทศ เตรียมรับมือ หลังพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สัปดาห์ละ ห้าพัน ราย ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เล็งใช้กฎหมายควบคุมโรคไข้เลือดออก หลังพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ ห้าพัน ราย สถานการณ์จำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกทั่วประเทศ พบว่ามีอัตราเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละกว่า ห้าพัน ราย ส่งผลให้มีจำนวนผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ต้นปีเกือบ สี่หมื่น ราย กรมควบคุมโรคเปิดเผยว่า จำนวนดังกล่าวใกล้เคียงกับจำนวนผู้ป่วยและเสียชีวิตจากการระบาดครั้งล่าสุดในปี หกสอง ที่พบผู้ป่วยทั้งปีกว่า เจ็ดหมื่น ราย และเสียชีวิตกว่า เจ็ดสิบ ราย ที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทำงานร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และกรมการแพทย์มาระยะหนึ่งแล้ว เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิต สำหรับภาวะใกล้วิกฤต ตอนนี้ได้ประสานขอความร่วมมือเพิ่มจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อระดมกำลังในการต่อสู้กับโรคไข้เลือดออก หากมีจำนวนผู้ป่วยสูงและต่อเนื่อง ก็จำเป็นต้องใช้อำนาจทางกฎหมาย ตามที่ระบุในมาตรา เก้า ของพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการประกาศสถานที่ที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออก ตามคำแนะนำของคณะกรรมการด้านวิชาการ เพื่อให้อำนาจแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในการดำเนินการตามมาตรา สามสิบสี่ ทั้งนี้มาตรา สามสิบสี่ วงเล็บ แปด จะทำให้ทีมงานสาธารณสุขในพื้นที่สามารถเข้าไปในบ้าน วัด โรงเรียน โรงแรม สถานที่หรือพาหนะที่มีหรือสงสัยว่ามีโรคระบาดเกิดขึ้น เพื่อเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคได้ทันที นอกจากนี้ยังกำหนดให้เจ้าของสถานที่ต้องกำจัดลูกน้ำยุงลายและแก้ไขสภาพแวดล้อม เช่นกำจัดขยะแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นต้น ดังนั้นขอความร่วมมือจากประชาชนทั่วประเทศ หากพบเห็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย หรือที่ที่มีน้ำขัง ให้ช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย หรือให้คว่ำภาชนะที่มีน้ำขังทิ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงลายไปวางไข่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ